ความรักบางครั้งก็เหมือนแก้วที่บอบบางเลยนะคะ แค่คำพูดไม่กี่คำก็อาจจะทำให้เกิดรอยร้าวได้ และถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกำลังสั่นคลอนอยู่นะคะ ข้อความนี้อาจจะเป็นเสียงจากใจเขาหรือว่าเธอที่พระแม่กาลีอยากให้คุณได้ยินค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับใบแรกเลยนะคะนะเขาหรือเธออยากบอกคุณว่าอะไรนะคะ ดูแล้วนะใบแรกนะภัคละมุขีเนี่ยนะเหมือนเขาไม่อยากให้คุณกับเขาทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ ไม่อยากให้คำพูดนะหรือว่าอารมณ์ชั่ววูบมาทำร้ายกันอีกต่อไปค่ะอ่ะแล้วมาดูสำหรับใบที่สองนะคะ ใบที่สองได้วิศวมาตานะคะ เหมือนความจริงแล้วในใจของเขาเนี่ยยังรักคุณอยู่นะ เขายังอยากดูแลความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วก็เขายังอยากเก็บรักษาความสัมพันธ์ของเขากับคุณเอาไว้ ถึงแม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวดในความรู้สึกเกิดขึ้นก็ตามนะคะ มาดูใบที่สามกันนะคะ ใบที่สามกาลัทธารานะคะ เหมือนเขาขอเวลาคุณค่ะ ขอเวลาให้เขาหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะดูไม่สมบูรณ์แบบในตอนนี้ แต่เขากำลังพยายามนะคะ ที่จะทำให้มันดีขึ้น แล้วก็เขายังอยากเดินต่อไปกับคุณอยู่นะคะ นะทั้งหมดนี้ก็คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่พระแม่กาลีนะคะ พระแม่กาลีจะสอนเราเสมอนะคะว่ารอยร้าวในความสัมพันธ์นะที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อทำลายค่ะ แต่มีไว้เพื่อสอนให้เราได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ แล้วก็ได้เติบโตไปด้วยกันด้วย ถ้าข้อความในคลิปนี้ตรงกับใจคุณ อย่าลืมบอกกับตัวเองนะคะว่าความรักต้องใช้เวลาค่ะ และคุณก็คู่ควรกับความรักที่มั่นคงและงดงามเสมอค่ะ